Pet Lover by Jerhigh สัปดาห์นี้บอกเลยว่าพัทยาทักจ้า พี่จันจีหนีกลับไปแล้วอะแต่ยังเที่ยวไม่จุใจเลยค่ะ วันนี้ผู้กองลูกตาลตัวแทนจากนางฟ้าหมาจรก็ขออาสาพาเพื่อนๆไปเที่ยวพัทยากันต่อค่ะ กับที่นี่เลยที่แรก On Ground Pattaya คาเฟ่สไตล์มินิมอลเหมาะกับคนมินิมินิแบบเรามากๆเลยค่ะ
สโลแกนของร้านนะคะเป็นคาเฟ่ลับในสวนสไตล์มินิมอลค่ะคอนเซปต์ของที่นี่นะคะเป็นสไตล์มินิมอลเน้นต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยเป็นธรรมชาติเป็นหลักอะค่ะสัตว์ที่ร้านนะคะตอนนี้นะคะของเรามีน้องหมูแคะนะคะ6ตัวค่ะแล้วก็มีห่าน3ตัวนะคะที่อยู่ด้านหน้าต้อนรับลูกค้าอยู่นะคะแล้วก็มีปลาม้าค่ะม้าของเรานะคะก็ตอนนี้ก็พาเดินเล่นค่ะรอบคาเฟ่ของเราค่ะแล้วก็มีค่าบริการไม่แพงนะคะของที่นี่ค่ะทำไมถึงเลี้ยงสัตว์พวกนี้ก็คือเห็นเขาน่ารักอะค่ะใครบางทีนะมีคนเอามาให้ก็เลยเอามารวมไว้ที่นี่เลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอามาเพื่อต้อนรับลูกค้าด้วยไว้ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Pet Friendly นะคะของที่นี่นะคะเราจะให้ลูกค้านำน้องๆเข้ามาได้ค่ะนั่งห้องแอร์ก็ได้นะคะแล้วก็โซนนี้ค่ะโซนด้านนอกนี้นะคะก็จะเป็นที่นั่งเล่นของน้องๆค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะของที่นี่ก็คือเรามีรีสอร์ทสำหรับที่พักสำหรับลูกค้าที่มาอยากจะ รับธรรมชาติของที่นี่อะไรเงี้ยมาพักที่นี่ด้วยค่ะค่าบริการก็คือว่าห้องพักอย่างเงี้ยค่ะเราบริการตัวแรกนะคะตัวแรก350ตัวต่อไป300ค่ะกฎระเบียบของที่จะเอาน้องหมามานะคะก็คือลูกค้าต้องช่วยกันรักษาความสะอาดนิดนึงอะค่ะ เราจะมีถุงให้ลูกค้านะคะสำหรับที่นี่นะคะแล้วก็กิจกรรมอื่นๆถ้าลูกค้าแนว adventure อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เรามีเลยค่ะโดดหอลงน้ำนะคะ <laughs> ค่ะลูกค้าต้องเตรียมเสื้อผ้ามาเอง ตัวนี้รับแขกหรือเปล่าหรือไล่แขกก็ไม่รู้มินิค่ะเป็นหมาของที่นี่เป็นหมาของเราเองค่ะแต่เขาก็ไม่ค่อยได้อยู่ที่นี่เท่าไหร่ค่ะเพราะว่าไม่ค่อยรับแขก เมนูเครื่องดื่มของเราก็ทานสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นกาแฟของเราอาราบิก้านะคะแก้วนี้ค่ะเป็นชาไทยค่ะก็อร่อยมากเลยค่ะลูกค้าชอบคือ signature เลยของร้านนะคะ อยากเชิญชวนนะคะลูกค้าทุกท่านนะคะที่ชอบสายคาเฟ่ลองมาสัมผัสกับคาเฟ่ของเราดูนะคะ ที่นี่นะคะพอเข้ามาแล้วเนี่ยค่ะก็จะได้สัมผัสกับธรรมชาติแบบนี้นะคะก็เชิญชมได้ค่ะเชิญชิมด้วยค่ะ เราก็มีนี่ค่ะมีไข่เป็ดด้วยนะคะของเราเลี้ยงประมาณ900กว่าตัวค่ะฟาร์มเราเองค่ะพืชผักของที่นี่ก็เป็นเกษตรอินทรีย์คนงานค่ะเขาจะเก็บมาแล้วก็มาวางไว้ตรงนี้นะคะกล้วยของเราก็เป็นกล้วยของที่ไร่นี้นะคะไม่มีเม็ดนะคะอร่อยค่ะหวานค่ะเอาตรงนี้เป็นอาหารปลาค่ะ
ความรู้สึกที่ได้มาเที่ยวที่นี่ใช่ไหมคะ ต้องเท้าความก่อนเลย จริงๆเป็นคนชอบเที่ยวคาเฟ่อยู่แล้ว ทุกเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะ search หาในอินสตาแกรมแล้วว่าที่ไหนเนี่ยมีคาเฟ่เปิดใหม่ แต่ว่าที่นี่นะคะ ที่นี่เป็นคาเฟ่สไตล์มินิมอลผสม farmer แล้วก็มีน้องหมาจรเนี่ยมาคอยต้อนรับ 2 ตัวนะคะ น้องหมาเนี่ยเป็นกันเองมาก ถ้าใครชอบสัตว์แล้วก็สไตล์ farmer เนี่ยที่นี่เหมาะกับการมาถ่ายรูปมากเลยค่ะ อาหารที่นี่ใช่ไหมคะ อาหารที่นี่ก็รสชาติดีมากค่ะ แล้วก็กาแฟเนี่ยสุดยอดเลยค่ะ กลมกล่อมค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เบเกอรี่ที่นี่ทำเองด้วยนะคะ อร่อยมากๆ ต้องมาชิมกันนะคะทุกคน
Jerhigh Meat as Meals ทำไมอาหารมีประโยชน์จะอร่อยไม่ได้ เฮียย่ารู้ อาหารที่มีประโยชน์ ต้องไม่ใช้ผลพลอยได้จากสัตว์ ใช้แต่เนื้อเน้นๆ เนื้อเน้นๆ เม็ดนุ่ม มีประโยชน์และอร่อย ให้ทุกมื้อมีแต่เนื้อเน้นๆ Jerhigh Meat as Meals สุนัขไม่กิน ยินดีคืนเงิน
The Rice Pot Pattaya นะครับเราเป็นร้านข้าวแกงที่ยกระดับข้าวแกงขึ้นมานะครับจากข้าวแกงธรรมดาเราเอามา ตั้งอยู่ในคาเฟ่ครับจะเป็นคาเฟ่ข้าวแกงครับสไตล์อาหารแล้วก็เมนูที่เป็น signature ของที่นี่ก็จะเป็นข้าวราดแกงนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่ประมาณ 15 อย่างให้ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเราคัดวัตถุดิบที่มีคุณภาพแล้วก็ใส่ใจในทุกรายละเอียดอยู่แล้วครับส่วนใหญ่ก็จะแล้วแต่ลูกค้าชอบเลยว่าอยากราดแกงด้วยอะไรมีสามารถราดได้1อย่าง2อย่าง3อย่างแล้วก็จะมีข้าวให้เลือกข้าวของเราเป็นออร์แกนิกนะฮะมีข้าวหอมมะลิกับไรซ์เบอร์รี่นะฮะก็คือจะเน้นเป็นสายสุขภาพดอกไม้แล้วก็พวกต้นอ่อนทานตะวันอะไรเงี้ยคือทานได้หมดเลยเพราะทุกอย่างเราเป็นออร์แกนิกหมดครับพวกยำครับที่เราเป็นเมนูใหม่ของที่ร้านยำเราจะมี2แบบมีใส่ปลาร้ากับไม่ใส่ปลาร้าปลาร้าก็เราต้มเองเป็นสูตรของที่ร้านครับก็จะมียำที่เป็น mix กับตัวรามยอนเกาหลีนะครับอันนี้ก็เป็นเมนูแนะนำเหมือนกันเรามีทั้งเครื่องดื่มมีไอศครีมมีเค้กแล้วก็มีพวกน้ำปั่นสมูทตี้อะไรอย่างเงี้ยครับเรามีหมดเลยครับ ปกติที่บ้านก็เลี้ยงสุนัขอยู่แล้วนะครับก็คือเรามองว่าเขาสามารถเข้าที่จะมาอยู่ในชีวิตเราได้ไปทุกที่กับเราได้อะไรเงี้ยรวมถึงร้านเราด้วยถ้าเกิดว่าอนุญาตให้น้องหมาเข้ามาได้ด้วยอะไรเงี้ยคือลูกค้าก็จะไม่ต้องทิ้งเขาไว้ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือสามารถอยู่ด้วยกันได้ตลอดทุกที่ทุกเวลาอะไรเงี้ยครับใครที่มาเที่ยวพัทยานะครับก็แวะมาที่ร้าน The Rice Pot พัทยาหม้อข้าวหม้อแกงพัทยานะครับท่านใดที่มีน้องหมาน้องแมวอะไรเงี้ยสามารถพาเข้ามาที่ร้านได้นะครับสามารถเดินถ่ายรูปได้ทุกโซนของร้านนะครับ
ความรู้สึกที่เข้ามาที่นี่ใช่ไหมคะ รู้สึกชอบมาก ตั้งแต่เดินเข้ามาคือถ่ายรูปได้ตั้งแต่ตอนเดินเข้ามาเลยนะคะ ตั้งแต่เข้าประตูเข้ามาเนี่ยมีโซนถ่ายรูปทุกมุมเลยค่ะ และสีสันก็จี๊ดจ๊าดมาก ใครสายเฟ่นะคะ ต้องมานะคะ จริงๆ อาหารนะคะที่คุณไอเตรียมมาให้ผู้กองนะคะ วันนี้ก็คือน่าทานมากทุกอย่างเลยค่ะ แล้วทุกอย่างที่วางบนโต๊ะเนี่ยคือเป็น signature ของร้านด้วยนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าทุกจานเนี่ยจัดอย่างพิถีพิถันมาก เมนูที่คิดว่าน่าจะชอบก็คือเป็นยำตัวนี้ค่ะ เขาบอกว่ามาใหม่นะคะ เป็นรามยอนผสมผสานระหว่างเกาหลีกับอีสานนะคะเราต้องมาชิมกันว่ารสชาติเนี่ยจะแซ่บแค่ไหนค่ะ ต้องถ่ายรูปไปอวดเพื่อนแล้วค่ะ รามยอนกับแซลมอนค่ะ แซ่บมาก ใครสายยำต้องมานะ บอกเลยเราว่าเราเผ็ดเราแซ่บแล้วเราก็ยังสู้รามยอนจานนี้ไม่ได้เลยนะทุกคน จะโดนไล่ออกไหมอะ พูดอย่างนี้ อร่อยจริงๆพะโล้ต้นตำรับต้องเป็นแบบนี้นะบอกเลยรสชาติทุกคนต้องมานะ พอเราทานของคาวเสร็จแล้วเราก็ต้องต่อด้วยของหวานนะคะทุกคนอุ้ยน่ากินมากเลยเรามาชิมกันเลยดีกว่าค่ะเริ่มต้นด้วยไอศครีมดีกว่า ของคาวก็ดีของหวานก็ดีนะคะต้องที่นี่เลยค่ะ The Rice Pot Pattaya ค่ะมากันเยอะๆนะทุกคน อุ้ยมืออุ้ย
ทำไงนะคะเปิดสาย
คุยเลยคุยเลยคุยให้เร็วๆรับ
คุยเลยเหรอ ผู้กองคุยให้เหรอให้หนูเปิดโฟนนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้ติดต่อมาจากมูลนิธิช่วยเหลือสุนัขจรจัดบางละมุงค่ะ
อ๋อค่ะสวัสดีค่ะ
เฮ้ย คอลเซ็นเตอร์เหรอ
ค่ะ อันนี้หน่วยงานของ Pet Lover หรือเปล่าคะ
Pet Lover by Jerhigh ค่ะ
ค่ะพอดีทางเรามีเรื่องอยากจะขอความช่วยเหลือ ขอสนับสนุน เราดูแลสุนัขจรจัดมากกว่า 2,000 ตัวค่ะ ตอนนี้เรากำลังลำบากมากๆเลย
อันนี้ที่บางละมุงเหรอคะ
อยาก ใช่ใช่ค่ะที่บางละมุงค่ะ
อ๋อเข้าไปหาได้ไหมคะ
มาได้ค่ะ อยู่ในอำเภอบางละมุงเนี่ยแหละค่ะ จังหวัดชลบุรีค่ะ
อ๋อขอพิกัดที่ชัวร์ๆได้ไหมคะ search Google Map ไปขึ้นเลยไหมคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวทางเราส่งพิกัดให้นะคะ แต่เบื้องต้นอยากขอความช่วยเหลือนะคะ
อ๋อ ต้องเข้าไปหาก่อนนะคะถึงจะให้ความช่วยเหลือได้ ต้องเข้าไปดูอันนี้ช่วยเป็นอาหารสุนัขได้ไหมคะ
ได้ค่ะ แต่ตอนนี้หมาของเราเจ็บป่วยหลายตัวมากเลยค่ะ เราอยากพาไปรักษาค่ะ
อ๋อหมายถึงต้องการเป็นเงินใช่ไหมคะอันนี้
มิจฉาชีพหรือเปล่าคะ งั้นให้อาหารอย่างเดียวได้ไหมคะ
จะไม่ช่วยเหลือหมาเจ็บป่วยเลยเหรอคะ
อ้าว
แต่หมาเจ็บป่วยต้องไปหาหมอนะคะ
ค่ะ
อ๋อเพราะว่าทางนี้ก็ลำบากเหมือนกันค่ะเพราะว่า ติดหนี้เขาเป็น10 ล้าน เหมือนกันไม่มีเงินเหมือนกันนะคะ ไม่มีเงินเหมือนกันนะคะ ทางนี้คือขอกลับได้ไหมคะขอเงินขอรับบริจาคบ้างได้ไหมคะ แต่ว่าเหมือนจะจริงก็เหมือนนะแต่ก็ไม่น่าใช่อะถ้าเป็นเงินอย่างเงี้ยแต่นี่ไม่เคยเจอนะไม่เคยเจอเรื่องสัตว์นะ
แต่ดูเบอร์แต่ดูเบอร์แต่ดูเบอร์
เนี่ยครั้งแรกแต่การพูดอะก็เหมือนมิจฉาชีพอะ โทรมาอีกแล้ว เดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์มาเช็คให้ก่อนดีกว่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคุยก่อนไหม
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีค่ะ จากศูนย์ดูแลสุนัขจรจัดบางละมุง
รู้แล้วค่ะรู้แล้วค่ะเมื่อกี้เพิ่งโทรมาค่ะมีอะไรคะ
วันนี้เรามีหมากว่า 2,000 ตัวที่เจ็บป่วยนะคะ
ขอเบอร์ขอ
ดูแล้วพูดซ้ำแล้ว
ขอเบอร์ขอชื่อเขาหน่อยสิ
เราชื่อทิตาค่ะ ทิตา
นามสกุลอะไรนามสกุลอะไร
หมากี่ตัวนะ
ทำไมต้องทราบนามสกุลคะ
เราจะบริจาคเงินให้
เรามาขอให้คุณช่วยเหลือสุนัขจรนะคะ ก็เห็นคุณ
ถ้าจะให้โอนอ่ะก็ต้องรู้ชื่อนามสกุลถูกเปล่าดังนั้นอันนี้ก็คือมิจฉาชีพถูกไหม
เราพูดดีๆกับคุณนะคะ
ก็นี่ก็พูดดีๆค่ะ
พูดไม่ดีตรงไหนหรอ อันนี้คืออะไรสคริปต์มีแค่นี้
คือกูรู้ว่ามี2,000 ตัว
พูดตามสคริปต์เลยอะ วางไปเถอะเสียเวลา
ทำไม ถึงพูดจาแบบนี้คะ
ไม่ชอบ
คุณไม่เมตตาต่อสัตว์เลยเหรอ
ถ้าคุณอยากได้เงินจากมาหากันโอเคไหมคะ
ก็คุณบอกว่าคุณจะโอนให้ถ้าเราบอกพิกัดคุณนี่คะ
ก็ไม่บอกสักทีอะค่ะ
มาหามาเอาตังค์
ได้อยู่ตรงไหนของพัทยาคะ
อยู่พัทยาไปดูหน้าเพจได้นะคะว่าอยู่ร้านไหน มาเจอกัน ถ้าคุณอยากได้เงินบริจาคมาหากันโอเคไหมคะ
ตอนค่ะระวังค่ะ
ตอนเย็นค่ะ อยู่ตรงร้านชื่อ
ก็คุณบอกว่าคุณจะโอนให้ถ้าเราบอกพิกัดคุณนี่คะ
ขอเลข
ก็ไม่ต้องเอาตังค์ค่ะ
ขอเลขบัญชีแล้วก็
มาหานะคะ มาไวๆนะ บ๊ายบาย
ปวดหัวเหมือนห้องสคริปต์อะ
ห้องสคริปต์จริงๆน่าจะขอชื่อแล้วก็เลขบัญชีมาเดี๋ยวจะเช็คให้ไงแต่ว่าแหละบัญชีม้าแน่นอน
ก็ไม่รู้หรอก
บัญชีม้า
ไปค่ะไปค่ะน่ารัก
บล็อกไปเลยก็ได้
ก็เดี๋ยวนี้เป็นคิวนิดนึงว่า
บล็อกไม่ได้หรอ
สวัสดีค่ะ โทรมาจากศูนย์ดูแลสุนัขจรจัดบางละมุงค่ะ
เหมือนเดิมเลยนะคะสคริปต์
บอกมันเปลี่ยนมุกไหม
เปลี่ยนมุกไหมคะ
ช่วยเราดูแลหมาหน่อยได้ไหมคะ
เราก็เป็นพนักงานที่มีเงินเดือนแค่ 8-9 พันเราจะไปเอาเงินตรงไหนมาช่วยคุณล่ะคะ
เราเพียงมาขอรับบริจาค เราพูดจาดีๆกับคุณนะคะ
มึงมาเลยดีกว่า
พูดดีๆกับเราหน่อยค่ะ เราพูดดีๆกับคุณ เราเป็นคนเมตตาสัตว์นะคะ คุณก็ต้องเมตตาสัตว์ด้วยสิคะ
เฮ้ยรำคาญมากเลยอ่ะ ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหล
กูเห็นพวกมึงอยู่นะ
อะไรนะ
อยู่ที่โรงแรมใช่ไหม
ใช่ทำไมคะ
นะพวกมึงใส่เสื้อสีดำใช่ไหม
มาดิไหนอยู่ไหน
อยากให้มานะมากนักนี่กูพามาแล้วกูพาพวกมาแล้ว
ไหนไหนมาดิไหน
รอกูเลยรอกูเลยตรงนั้นแหละรอกูเลยกูให้พวกจัดการมึงแน่ท้าทายกูดีนะ
เฮ้ย
หนี
เนี่ย พวกเสื้อดำนี่ใช่ไหม
หนีทำไมอ่ะ
วิ่งหนีทำไมอ่ะเราไปคุยกับเขาไม่ดีเราก็ต้องสู้สิ
โทรถามเพื่อนเหรอ
โทรถามเพื่อนที่อยู่ที่สพที่นี่ก่อนค่ะมันมีเหมือน call center โรคจิตอะโทรมาแล้วมันก็เหมือนแบบว่ารู้ว่า พวกกองถ่ายที่โรงแรมด้วยอะ แต่เบอร์มันขึ้นด้วยบวก66อะไรสักอย่างนะเบอร์มันมิจฉาชีพเลยอะ
ส่งไปแล้วนะพี่ลง สวัสดีค่ะ
เราอยู่ในรถเอง ฮะ อ๋อ
อะไร
ก็ว่าแหละ
ทำเสียงเลย2,000
เราโทรมาจากศูนย์ดูแลสุนัขจรจัดบ้าน
ฮัลโหลฮัลโหลไม่ต้องเช็คแล้วไม่ต้องเช็คแล้วที่ในการถ่ายหาแกล้งกัน
ตำ
ตำรวจก่อนเลย
นี่กล้องตัวนี้ด้วยครับ
โอ้ ว่าทำไมมันโทรทุกวัน แล้วบอกว่าทำไมไม่บล็อกก็ไม่บล็อก
ใช่ไม่บล็อกด้วย
ก็ตั้งแต่วันแรกแล้วพี่กอง
เมื่อกี้ทักเพื่อนที่อยู่ที่นี่มาแล้วด้วยว่าให้มาหน่อย
มาแล้วเหรอมาแล้วเหรอ
ขอโทษนะเราแกล้งตายได้ปะ
โอ๊ย
สวัสดีค่ะติดต่อจากศูนย์ดูแลสุนัขจรบางละมุง
แค่นี้แหละ
ถ้าอย่างเราเจออย่างเหตุการณ์แบบเมื่อกี้นะคะที่ผ่านมานะคะคือให้สันนิษฐานไว้เลยนะคะว่าเป็นมิจฉาชีพแน่นอนค่ะจริงๆแล้วเรามีวิธีการตรวจสอบได้นะคะว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์มิจฉาชีพหรือเปล่าก็คืออย่างแรกเนี่ยเราสามารถที่จะเอาเบอร์เนี่ยไป search ใน Facebook หรือว่า Google ได้นะคะบางทีก็จะมีคนมาพิมพ์คอมเมนต์ไว้ว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์มิจฉาชีพแล้วก็จะมีอีกแอปพลิเคชันหนึ่งนะคะที่สามารถตรวจสอบได้อีกเหมือนกันคือแอป Who's Call นะคะเขาก็จะรวบรวมเบอร์ไว้ว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์มิจฉาชีพหรือเปล่าเป็นเบอร์องค์กรไหนแต่จริงๆแล้วไม่ว่าจะสถาบันไหนหรือว่าหน่วยงานไหนจะไม่มีการโทรมาสอบถามประวัติส่วนตัวนะคะก็ให้พึงระวังเอาไว้เลยค่ะว่าถ้าโทรมาแบบนี้เป็นมิจฉาชีพแน่นอนค่ะศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะหรือศูนย์ PCT นะคะก็อยากให้ทุกๆคนนะคะติดตามที่เพจ PCT Police นะคะเราจะขึ้นอินโฟกราฟิกนะคะแต่ละมิจฉาชีพค่ะว่าเขาจะมีกลโกงอะไรบ้างก็อยากจะให้เข้าไปศึกษาดูกันนะคะระวังกันด้วยนะคะทุกคน
สวัสดีครับผมพีมชนดมนาประภัยจากโครงการหมาหมาใจหล่อส่งต่อความรักให้หมาจรซีซั่น4นะครับ ก็วันนี้ผมเนี่ยจะพามาทำความรู้จักน้องหมาสายพันธุ์บอสตันเทอเรียนะครับที่ฟาร์ม Sairoong Kennel นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่ต้องนะครับเจ้าของฟาร์มสายลุงบอสตันเทอเรียนะครับก็อยากให้พี่ต้องเล่าคอนเซปต์ของที่นี่หน่อยครับ
ของพี่ต้องฟาร์มสายรุ้งบอสตันเทเรียเริ่มต้นมาตั้งแต่เมื่อสมัย 30 กว่าปีค่ะ ตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะคะ ที่มาเพาะเลี้ยงสุนัขอะค่ะ เจอสายพันธุ์บอสตันเทเรียตอนนั้นเห็นในหนังสือนิตยสารสุนัขเขาขึ้นปกอะค่ะ
ครับ
ก็เลยแบบสะดุดว่าอุ้ยบ็อกเซอร์ตัวนี้ของใครตอนแรกนึกว่าบ็อกเซอร์พอดูไปดูมาอ๋อบอสตันเทเรียอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นที่มา breed พันธุ์บอสตันเทเรียเมื่อปี 2554ค่ะ
ครับจุดเด่นของน้องเขานี่เป็นยังไงล่ะครับ
บอสตัน บอสตันเทเรียจะมีจุดเด่นตรงที่เอกลักษณ์ของหน้าเขาก็จะเป็นน้องหมาหน้าสั้น แล้วเขาดีตรงที่ว่าหูอ่ะเดี๋ยวพอถึงอายุเขาอะค่ะ
อืม
2-3 เดือนหูเขาจะตั้งเองโดยธรรมชาติ
เหมือนค้างคาวป่ะครับ
เหมือนนิดนึงเพราะปลายใบหูแหลม แล้วเขาก็หางกุดโดยธรรมชาติค่ะไม่ต้องไปตัดหูตัดหางเหมือนพันธุ์บ็อกเซอร์ค่ะ
ครับ
แล้วที่สำคัญคือเขามี marking สีสันที่แบบเป็นจุดเด่นของเขาอะค่ะก็คือเหมือนแบบสวมใส่ชุดทักซิโดค่ะ
ครับ
มีขาวรอบคอ มีแสกหน้าขาว มีถุงเท้าขาว แล้วก็มีแบบอกขาวแบบนี้ค่ะ
อืม
ดูแลง่ายไม่เป็นภาระในการเลี้ยงเขาอะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเหมาะกับเมืองไทย ลุยแดดลุยฝน
เคยได้ยินมาว่าน้องเขามีฉายาว่าสุภาพบุรุษแห่งอเมริกาป่ะครับ
ค่ะ อ๋อใช่ค่ะ ชาวอเมริกันยกให้บอสตันเทเรียเป็นสุภาพบุรุษในหมู่สุนัขด้วยกัน
อืม
ด้วยความที่เขาอ่ะจิตใจดีมั้งคะ คือว่ากับสุนัขด้วยกันนะไม่กัดใจดีกับน้องแมวด้วยนะคะก็คือไม่กัดโดยส่วนใหญ่นะคะ ยิ่งถ้าเลี้ยงด้วยกันตั้งแต่เด็ก ๆ ก็นอนหนุนตักกันได้เลยอะค่ะ
อื
คือเขาใจดีแล้วก็ไม่ดุกับคนด้วย
ม
เป็นมิตรกับเด็กแล้วก็กับคนแปลกหน้า ก็คือว่าถ้าจะเลี้ยงเฝ้าบ้านแบบกันขโมยอะไม่ได้ แต่เลี้ยงด้วยความรักว่าเขาเป็นเพื่อนคนหนึ่งเป็นเพื่อนที่ยอดเยี่ยมเลยนะคะ อย่างเงี้ยได้
ก็แนวทางในการเลือกสายพันธุ์บอสตันเทอเรียที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของผู้เลี้ยงนะครับก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบน้องสุนัขพันธุ์เล็กขนสั้นและก็เหมาะสำหรับคนที่มองหาเพื่อนคู่หูที่ร่าเริงครับ แล้วการดูแลของน้องเนี่ยครับคือสภาพอากาศของที่บ้านเราเนี่ยเป็นอากาศร้อนน้องก็คืออยู่อากาศร้อนได้ใช่ไหมครับหรือต้องอยู่ในห้องแอร์ครับ
ค่ะ ค่ะ เนี่ยเป็นข้อดีของบอสตันเทเรียก็คือว่าเขาเป็นน้องหมาหน้าสั้นที่ทนอากาศร้อน
ครับ
ได้มากกว่า สุนัขหน้าสั้นในสายพันธุ์อื่นนะคะ
อืม
อย่างแม้กระทั่งมีแดดร้อนๆเนี่ยพาเขาวิ่งไปด้วยหรือบางทีไปต่างจังหวัดอะค่ะจะไปดูที่ดูทางอะไรเงี้ยโดนแดดร้อนอากาศร้อนแต่เราหลบร่มบ้างเช็ดตัวเขาบ้างเขาไม่ถึงกับเป็น
ครับ
heat stroke
อื
แต่ถ้าเป็นสายพันธุ์อื่นจะเป็นอันตรายถึงจะหลบหรือเช็ดตัวยังไงก็ทนความร้อนไม่ไหว
ม ครับ
แต่บอสตันนี่คือค่อนข้างจะทนความร้อนเลยค่ะ
อืม
ลุยแดดลุยฝนลุยฝนเปียกก็อาบน้ำเปล่าก็สะอาดแล้วก็เช็ดตัวแห้งเร็วนะคะแห้งอบอุ่นก็ไม่ป่วยเลย
ครับ
จินนี่ ได้เวลากินข้าวแล้วลูก นี่
กิน จินนี่มา สุขภาพดีจริงๆนะ
จินนี่ทูน่า White Meat อาหารแมวพรีเมียมจากทูน่าเนื้อขาวล้วน ช่วยบำรุงผิวหนัง สายตา เสริมสร้างสมดุลให้ร่างกาย กินจินนี่ กินอย่างราชา
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่คาเฟ่ Good Old Sea Beach Cafe นะคะเป็นคาเฟ่ที่ติดริมทะเลนะคะบรรยากาศดีมากเป็นคาเฟ่สไตล์ homey ค่ะซึ่งจะเห็นได้ว่าจะมีตั้งแต่เด็กวัยรุ่นยันผู้สูงอายุเลยนะคะโอ้โหชิลมากๆเลยก็ที่คาเฟ่ที่นี่นะคะก็มีกิจกรรมทางน้ำให้เล่นด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็น surfboard แล้วก็เซิร์ฟสเก็ตแล้วก็วอลเลย์บอลทางนี้นะคะ เมื่อกี้คนเล่นเต็มเลย พอเรามาถึงที่นี่นะคะเราก็สามารถที่จะถ่ายรูปกับเรือยอชต์ได้ด้วยนะนู่นเลยสุดทางตรงนู้นเลยนะคะที่เราเห็นประทับใจเหมือนเราได้กลับมาบ้านแบบ ถ้ามากับครอบครัวเนี่ยจะรู้สึกโอเคมากเลยอะค่ะเพราะบรรยากาศดีชิลจริงๆก็อยากพาครอบครัวมาด้วยวันนี้นี่ตอนนี้น้องล่าเริงก็ชิลจนหลับไปแล้ว ค่ะแล้วก็สไตล์อาหารที่นี่นะคะเป็นสไตล์ homey ค่ะคือทานตั้งแต่เด็กแล้วก็ยันผู้ใหญ่เลยนะคะโหสีสันน่าทานมากเลยค่ะเดี๋ยวนี้เราต้องชิมทุกเมนูเลยนะ อันนี้เป็นขนมจีนน้ำยาปูทุกคนโอ้ยปูเน้นๆเลยนี่ อาหารที่นี่ค่อนข้างรสจัดนะคะต้องถูกปากคนที่ชอบอาหารรสจัดมากๆเลยเนี่ยต้องมาลองลูกตาลเองก็ชอบอาหารรสจัด คือเผ็ดแซ่บซีดต้องมากันเยอะๆนะคะอยากเชิญชวนทุกคนนะคะให้มาที่คาเฟ่ Good OC Beach Cafe นะคะไม่ไกลเลยค่ะขับมาจากกรุงเทพเพียงประมาณ2 ชั่วโมงเองนะคะเป็นคาเฟ่ที่รู้สึกว่าชิลมากๆเลยเปิดทุกวันเลยนะคะตั้งอยู่ในโรงแรมโบตานีบีชรีสอร์ทนะคะที่นี่นะคะก็พาน้องหมามาเที่ยวเล่นได้ด้วยนะคะแล้วเสาร์อาทิตย์ก็ยังมีดนตรีสดให้ฟังด้วยนะคะผ่อนคลายชิลแน่นอนเลยค่ะ
ความสนุกหมดลงแล้วถึงเวลาต้องขอตัวเดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ